แต่จุดเด่นแปลงนี้เพิ่นเพิ่นอยู่กับสวน เพิ่นนอนเลี้ยงควายอยู่นี่นะ
นอนเลี้ยงควาย
ก็เลยมีเวลา
ถุงครับนี่
ห้าถุงเท่ากับถุงกี่ตัว
ถุงถุงถุงสองร้อยป่ะ
ถุงเท่าไหร่ปลาที่จัดมานี่
ก็ให้ความรู้ ในเรื่องโคกหนองนาจะได้ศาสตร์พระราชาของเราจะกระจายไป ให้พี่น้องได้พึ่งตนเองพึ่ง
พัฒนาชุมชน เย้
แล้วก็ท่านอดีตรองสาธารณสุขจังหวัดครับท่านรองวัน เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นเลี้ยงเยอะเพิ่นก็เลยแบ่งมา
นี่จะสวยเลยมัน
เอามือสามัคคีกัน ตัวนี้จะเป็นดารารักครับที่จะปลูกรูปซุ้มด้านหน้า
เสร็จแล้วเราจะไปแซมอะไรผักหวานป่าผักอะไร ได้หมดเลย
ครับผม
ของอาจารย์นังคม
ตอนนี้ผมก็เซตเซตให้เป็นรูปเป็นร่างก่อน นะครับก็ออกแบบไว้แล้วก็ให้น้องช่วยกันทำ